ก็พูดถึงเรื่องของ Shazam นะครับ คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญทั้งหมดภายในหนังนะครับ ถ้า ใครที่ซีเรียสนะครับ หรือว่าใครที่ แบบยังไม่ได้ไปดูก็แนะนำให้ไปดูมาก่อนนะครับ ส่วนใครที่ไม่ซีเรียสก็ ดูได้นะครับ ในเรื่องเนี่ยเล่าเกี่ยวกับorigin นะครับของตัวบิลลี่แบสเซนนะครับที่ออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ออกมาหลายแห่งมากนะครับ เพราะว่าตามหาแม่อยู่ จนวันหนึ่งเนี่ยได้มาถึงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าใหม่นะครับ แล้วก็ได้มาพบกับเฟรดดี้ฟรีแมนที่ บ้าซูเปอร์ฮีโร่บ้าแบบ บ้าจัดๆอ่ะบ้าเหี้ยๆเลยนะอยู่มาวันหนึ่งนะครับเฟรดดี้เนี่ยก็โดนกลุ่มเด็กเหี้ยนะครับทำร้ายกลุ่มเด็กเหี้ยก็คือ ในโรงเรียนอ่ะคุณก็จะรู้ดีว่าเด็กเหี้ยเป็นยังไงนะครับ จากนั้นเนี่ยบิลลี่นะครับก็ได้เข้าไปช่วยไว้นะครับ แล้วก็หนีลงไปยังรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวของบิลลี่แบสเซนเนี่ย ได้ไปพบกับพ่อมดโบราณนะครับที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็ได้ให้พลังของพ่อมด Shazam มานั่นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องมาสู้กับดรซิวาน่านะครับที่มีพลังแห่ง7บาปนะครับ เหตุผลที่แกมีพลังนี้ก็คือฉากแรกเนี่ยที่เราจะเห็นนะครับว่าตัวของดรซิวาน่าเนี่ย ถูกเรียกไปโดยพ่อมดเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นปี 1974 นะครับ แต่ว่าไปทดสอบไม่ผ่านครับ เพราะว่าถูกกิเลสเนี่ยเข้าครอบงำนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย ก็ถูกส่งกลับออกมาครับ แกก็เลยแบบเกิดความแค้นครับ ตามหาสัญลักษณ์พลังเวทครับที่ก่อนที่ตัวของพ่อมดใช่ไหมจะเรียกเข้าไปเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์พลังเวทอยู่นั่นนะครับ แกก็เลยตามหาครับ เพื่อไปเปิดประตูครับ แล้วก็ไปเอาพลังแห่งเจ็ดบาปมานั่นเองครับสำหรับดรซิวาน่านะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นสปอยครับ ทุกคนก็ต้องไปดูมันแล้วนะสำหรับช่องเรานะครับ ทุกคนต้องไปดูมันแล้วใช่ไหม ส่วนประเด็นที่น่าสนใจในหนังเนี่ยที่นำเสนอออกมาในแนวต่างๆนะครับ มีหลายประเด็นมากเลยครับ ประเด็นแรกก็คือความเป็นเด็กกำพร้าของบิลลี่แบสเซนนะครับที่ ทำให้ตัวของบิลลี่แบสเซนเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็เลือกที่จะออกตามหาแม่เพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ยอมรับใครเป็นครอบครัวเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่สถานเด็กกำพร้าเก่าเลยครับ ก็คือที่แกหนีออกมาเนี่ยเพราะว่าออกตามหาแม่อย่างเดียวนั่นเลยครับ แล้วก็ไม่ยอมรับใครเป็นครอบครัวจริงๆครับ ก็คือจนท้ายๆเรื่องเนี่ยแหละ ถึงจะมายอมรับนะครับ ว่าตัวเองมีครอบครัวอยู่ก็คือเป็นครอบครัวใหม่นั่นแหละครับที่สถานเด็กกำพร้าใหม่นะ แล้วก็ตัวของบิลลี่เองเนี่ยคือไม่เชื่อใจใครเลยนะครับ หลังจากที่ได้พลังมาเนี่ยแกก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่า ไม่เห็นหัวเฟรดดี้นะครับที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะครับ คือเฟรดดี้เนี่ยอยู่กับ Shazam มานะครับตั้งแต่ตอนที่ได้พลังมาตั้งแต่แรกเลยที่เราเห็นในตัวอย่างนั่นแหละ แล้วก็ใครไปดูหนังก็จะรู้นะครับ ก็คือกลายเป็นว่าแบบมองข้ามหัวสนใจแต่ตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีพลังแล้วจะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ประเด็นต่อมาครับก็คือเรื่องของชีวิตประจำวันครับ อันนี้เนี่ยตัวหนังเนี่ย เล่าออกมาได้แบบว่าเนียนสุดๆนะครับเพราะว่าคนที่เพิ่งได้พลังมาเนี่ยคือมันก็ต้องทดลองอ่ะแบบมีพลังอะไรวะมาทำอะไรได้บ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วฉากการทดลองแม่งแบบเหี้ย หาสัตว์อ่ะเรียกได้ว่าแบบหาจริงนะครับ รวมถึงตัวของเฟรดดี้เองนะครับที่พยายามเนี่ยจะทำให้บิลลี่กลายเป็นจุดสนใจนะครับด้วยการแบบ อัพคลิปลง YouTube อะไรต่างๆเนี่ยโอ้ย เยอะเยอะแยะนะครับแล้วก็การที่ตัวละครในเรื่องเนี่ยมาขอถ่ายรูปกับบิลลี่เนี่ย เวลาแบบคุณเจอคนดังหรือว่าเจอฮีโร่เนี่ยมันต้องทำแบบนี้นะครับชีวิตจริงอ่ะคุณต้องทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าผมเจอผมก็ขอเหมือนกันนะ นานที่จะได้เจอนะครับซูเปอร์ฮีโร่มันจะเจอง่ายๆนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นต่อมาครับพูดถึงการตามหา แม่ของบิลลี่นะครับคือตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าบิลลี่เนี่ยออกตามหาแม่มานานมากแล้วนะครับก็คือ ตามหาไปแบบ หลายที่นะครับแล้วก็ไม่เจอนะครับก็คือ20กว่าแห่งเลยนะครับเท่าที่ผมจำได้นะแต่แล้วก็แบบว่าไม่เจอสักทีนะครับจนมาเจอกับพวกเฟรดดี้นะครับที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าใหม่ใช่ไหม แล้วก็มีคนที่ช่วยหาจนเจอครับก็คือยูจีนครับยูจีนก็เป็นแบบเด็กเนิร์ดนะครับบ้าเกมนะครับคือตอนวันแรกเข้าไปในบ้านก็แบบตายตายอะไรแบบนี้ <laughs> คือฉากนี้แม่ง โคตรจี้อ่ะบอกเลย เล่นเกมแล้วแบบตายตายอะไรแบบเนี้ยหลายคนก็แบบอาจจะมี moment แบบนี้นะครับเอาวีอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าพอไปเจอแล้วเนี่ยก็มีบทสนทนาครับที่ตัวแม่ของบิลลี่เนี่ย เหมือนจะเป็นคนที่อยากทิ้งบิลลี่มาเองนะครับเพราะว่า คิดว่าแบบต้องมีใครที่ดูแลบิลลี่ได้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย แม่ของบิลลี่เนี่ยอายุ17นะครับแล้วก็พ่อของบิลลี่เองก็ไม่รับผิดชอบนะครับ คือแม่ของบิลลี่เนี่ยรู้นะครับว่าบิลลี่เนี่ยหายไปนะครับแล้วก็หาเจอด้วยนะครับคือเห็นแล้วนะครับแต่ก็ทิ้งไว้นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานาเนาะนะครับอันนี้ไม่ขอพูดถึงนะพูดถึงตัวร้ายบ้างนะครับตัวของดร.ซิวาน่าเนี่ยในหนังเนี่ยถึงจะมี origin ของแกเนี่ยน้อยมากนะครับแต่ว่า เราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจตัวละครนี้ดีนะครับเพราะเหตุการณ์ต่างๆที่แกเจอเนี่ยทั้งโดนพ่อด่านะครับโดนพี่รังแก โดนพ่อมดบอกว่าไม่คู่ควรแล้วก็ไม่ดีพออะไรเงี้ยคือ สำหรับใครนะครับที่เคยโดนอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าแบบมันเจ็บ เจ็บเหลือเกินนะครับเจ็บจริงๆเจ็บจี๊ดเลยนะครับเรียกได้ว่าเจ็บสัสๆนะ จนเกิดเป็นความแค้นนะครับก็แล้วก็ออกตามหาพลังแห่งเจ็ดบาปนะครับเพื่อมาแก้แค้นในที่สุดนะครับคือตัวร้ายเนี่ย origin เนี่ยหรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยถึงจะไม่แบบว่าบอกอะไรมามากมายนะครับแต่เราก็แบบเข้าใจนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับมีที่มาที่ไปนะครับแล้วก็เข้าถึงอารมณ์ของตัวร้ายเนี่ยได้ดีพอสมควรนะครับถึงหนังมันจะแบบโจ๊กๆก็เห็นเหมือนหยิบตัวร้ายมาแกล้งยังไงไม่รู้นะครับแต่เราก็เข้าใจนะครับว่าดร.ซิวาน่าเนี่ยเขาเจ็บมาก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้จริงๆเลยนะครับก็คือไม่ใช่ความสดใสความตลกหรืออะไรนะครับ มันคือครอบครัวใหม่ของบิลลี่นั่นเองครับเพราะครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้เนี่ย มันหาได้ยากมากๆนะครับตัวหนังเองเนี่ยก็ เจาะปมนี้เนี่ยได้แบบทะลุทะลวงนะครับแล้วก็นำเสนอมาได้แบบว่า ดีสุดๆอ่ะคือ น้อยเรื่องนะครับที่จะทำได้ขนาดนี้นะครับผู้กำกับน้อยคนนะครับที่จะทำได้ขนาดนี้คือกราบครับผู้กำกับ Shazam คุณทำได้ดีจริงๆนะครับอันนี้ผมชอบมากนะครับนั่งอยู่ในโรงเนี่ยคือ มีบางคนแบบเขาแบบ ร้องไห้นะครับมีร้องไห้จริงๆนะครับ แบบที่นั่งแบบ แถวแถวผมนี่แหละก็คือแบบ นะ แล้วก็ตัดมาฉากสุดท้ายครับอันนี้เนี่ยเป็น ฉากที่กรี๊ดกราดแล้วก็กรี๊ดแตกรวมถึงปรบมือให้แบบ ปรบมือให้เลยครับก็คือคนในหนังเนี่ยปกตินะครับรอบที่จะมีการปรบมือให้หนังเนี่ยก็จะส่วนมากจะเป็นรอบสื่อใช่ไหมแต่คือรอบที่ผมไปเนี่ยเป็นรอบปกตินะครับวันที่4เมษายนนะครับแต่มีการแบบปรบมือให้เลยแบบกรี๊ดเลยแบบอู้หูคือฉากสุดท้ายแบบเป็นฉากที่ครอบครัวของ Shazam นะครับได้พลังแห่ง Shazam ไปเนี่ยมี6คนนะครับคือแบบกรี๊ดแตกทั้งโรงครับแล้วก็แบบ แทบจะลุกมาตบมือให้เลยด้วยซ้ำครับแต่เสียดายมันเป็นโรงหนังลุกไม่ได้นะครับ ก็คือแบบทั้งที่ไม่ใช่รอบสื่อนะครับแต่แบบ react ของทุกคนเนี่ยมันตรงกันจริงๆนะครับก็คือเป็นหนังที่แบบว่า มันทำให้คนเป็นแบบนี้ได้ก็คือคุณคิดดูแล้วกันมันดีขนาดไหนนะครับ ส่วนในเรื่องของพลังของ Shazam นะครับ บอกได้เลยว่า OP มากๆนะครับถึงในหนังเนี่ยจะดูแบบกักๆนะครับเพราะว่าเป็นหนังแบบ origin นะครับแต่แฟนๆ comic เนี่ย ก็คือจะรู้ดีครับว่า Shazam เนี่ยเก่งมากๆนะครับเก่งแบบเก่งสัสๆอะพลังเองก็แบบยกมาจากใน comic เป๊ะๆนะครับสู้กับสเปกเตอร์ก็ชนะนะครับใน comic เนี่ยนะครับ พลังก็แบบ แรงเยอะเทียบเท่าซูเปอร์แมนนะครับอันนี้เยอะกว่าจริงๆนะครับเทียบเท่ากันเลยนะครับไวกว่าเดอะแฟลชนะครับอันนี้ก็เร็วกว่าจริงๆนะครับทั้งใน comic และในหนังนะครับมีการพิสูจน์แล้วนะครับ ทั้งช่องผมเองแล้วก็ช่องอื่นๆนะครับเป็นอมตะนะครับถ้าไม่ใช้เวทมนต์ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ตัวดร.ซิลวาน่าเนี่ยเป็นคนยืนยันเองเลยนะครับในตัวหนังนะครับ บินได้อันนี้ก็คาดว่าน่าจะเร็วนะครับแต่ก็กักเอาไว้นะครับ ปล่อยสายฟ้าได้แบบซูสนะครับแล้วก็ใช้เวทมนต์ teleport ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็มีอยู่ฉากหนึ่งครับที่ใช้ออกมาจากสภาเวทมนต์นะครับสำหรับตัว Shazam นะครับ ซึ่งพลังทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าโกงเหี้ยๆนะครับโกงชัดๆเลยแหละโกงจะไม่รู้จะโกงยังไงแล้วนะครับ ในเรื่องของพลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแยกนะครับเจาะลึกให้ในวันถัดไปนะครับเป็นแบบจัดเต็มเลยว่าแบบมันเก่งขนาดไหนมันสู้กับใครได้บ้างเทียบกับค่ายตุเทียบกับอีกค่ายหนึ่งไปเลยเอา DC เทียบกับมาอย่างแม่งเลยเทียบอย่างได้นะครับเดี๋ยวทำให้แบบสะใจไปเลยนะครับ อ๋อกับลืมไปครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ end credit ครับของ ตัว Shazam เองนะครับ คือ end credit แรกเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าตัวของดร.ซิลวาน่าเนี่ยกำลังพยายามนะครับเขียนอักษรเวทอยู่นะครับแต่ว่า ก็แบบไม่เกิดเป็นผลนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยในหนังเนี่ยตอนที่แกเขียนอักษรเวทเนี่ยก็จะสามารถเปิดประตูได้ใช่ไหมครับแต่ว่าใน end credit เนี่ย ถึงจะเขียนอักษรเวทไปเยอะขนาดไหนนะครับก็ไม่ยอมเปิดออกมานะครับประตูสงสัยว่า น่าจะเกี่ยวข้องกับพลังของเจ็ดบาปนะครับที่ถูกผนึกไว้นะครับณสภาเวทของ Shazam นั่นเองครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีหนอนตัวหนึ่งโผล่ออกมาครับซึ่งเป็นหนอนในภาคแรกนะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช่ภาคแรกครับขอไปครับก็คือในฉากแรกนั่นเองครับ ก็คืออันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นใครนะครับถ้าใครรู้ก็แนะนำว่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ <laughs> คือช่องผมเปิดกว้างทุกความเห็นครับเพราะฉะนั้น เสริมข้อมูลได้ครับวันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งหนอนตัวนี้เนี่ยมันก็พูดเกี่ยวกับ อีกไม่นานแล้วนะครับเราจะได้ ครองอาณาจักรทั้ง7นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเวทมนต์อะไรต่างๆนานานะครับแต่ผมไม่รู้จริงๆนะครับอันนี้ใครที่รู้นะครับรบกวนนะครับขอร้องเลยแหละคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแท็กนะครับ นะประกอบทุกความเห็นกันเลยนะครับส่วน end credit ที่2ครับอันนี้ end credit นี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง Spider-Man Homecoming ครับถามว่าทำไม เพราะว่า แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> end credit 2เนี่ย คือ ผมอุตส่าห์นั่งรอตั้งนานใช่ไหมแล้วแบบ end credit 2เปิดมาเฮ้ยเหี้ยตอนแรก เปิดมาแล้วเอาเฟดดี้พอไปไปมาๆครับ มันคุยกับเรื่องนี้ครับ นายมีพลังคุยกับป้าได้ไหม <laughs> ไอตัวเจ้าชายก็บอกว่า แล้วฉันจะมีไปทำไมมันไม่ได้เท่สักหน่อยแม่มีการกัดเอาความแม่ดิกซึ่งไอฉากนี้เนี่ย มันอยู่ใน trailer ครับ What the fuck สุดๆคือมึงเอามาทำไมเนี่ยผู้กำกับเนี่ยมึงคือแบบอุตส่าห์นั่งรอดูกะแบบจะมีเนื้อเรื่องเชื่อมโยงไปต่อนะครับอ๋อเราลืมมีฉากนึงครับก็คือฉากสุดท้ายนะครับก่อนหนังจบ จะเป็นฉากที่ ตัวของบิลลี่แบทสันนะครับหรือว่า Shazam เนี่ย ไปนั่งกินข้าวนะครับกับเฟรดดี้ในร่างของยอดมนุษย์นะครับก็คือ มานั่งกินข้าวตามสัญญานั่นแหละแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวครับเขาไปชวนซูเปอร์แมนมาด้วยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ มันไปชวนซูเปอร์แมนมา แต่นะครับ ซูเปอร์แมนตอนนี้ยังไม่เปิดให้เห็นหน้านะครับเพราะว่า ยัง question mark เรื่องสัญญากันอยู่ในความนักแสดง <laughs> เฉยเลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเราก็แบบได้เห็นซูเปอร์แมนมาแล้วนะครับคนในโรงเรียนก็แบบอู้เย็ดเคซูเปอร์แมนมาอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของคะแนนแบบไม่อวยนะครับก็คือไม่อวยจริงๆนะ <laughs> ในเรื่องเนี่ยผมให้ไป9นะครับก็คือทำดีแบบลงตัวมากนะครับความสนุกก็9นะครับดราม่าเนี่ย 7.5 นะครับ ส่วนในเรื่องของความฮาเนี่ยผมให้ไป10เลยอันนี้ฮาทุกฉากครับฮาทุกฉากทุกตอนแม่งมีมุกตลอดอะมุกแบบ ยิงขึ้นมาปุ๊บปะปุ๊บปะแต่แม่งก็หาได้อะคือแบบมุกแบบเลียราดมากแต่หาเฉยนะครับ <laughs> อันนี้ทำออกมาได้ดีทำออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ความลงตัวของโทนหนังโดยรวมเนี่ยผมให้ไป9นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยคะแนนผมให้ประมาณ 8.5 ถึง 9 นะครับตัดนิดหน่อยครับในส่วนของในเรื่องความดราม่านะครับเพราะว่าไปไม่สุดนิดหน่อยนะครับ เนื่องด้วยแบบอาจจะเป็นหนังที่ สดใสเน้นสดใสด้วยมั้งนะครับ Shazam เนี่ยจากโดยรวมแล้วนะครับเป็นหนังฮีโร่ที่ทรงคุณค่ามากๆนะครับเพราะว่าเป็นหนังฮีโร่ที่มีประเด็นของครอบครัวเนี่ยมาเกี่ยวด้วยนะครับ ก็คือยกประเด็นออกมาพูดได้แบบว่าน่าสนใจนะครับทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะครับหนังก็ดูง่ายสนุกนะครับเนื้อเรื่องก็แบบว่าไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะครับตัวร้ายมีมิตินะครับตัวเอกก็มีเสน่ห์นะครับสำหรับ Shazam วันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับรายการPz Watch นะครับในหนังเรื่อง Shazam นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไปเลี้ยงแมวต่อด้วยนะครับ